นี่ค่ะกะทิ ไปขอคุณครูเบ้นมานะคะ ซื้อ ไปถึงตลาดก็ซื้อซื้อซื้อพอตอนหิวเนาะพอกินแล้วให้มันกระเด็นเต็มหน้าว่าแต่เด็กหน่อยเนาะ คนโตกินก็ยังเส้นมันไม่นุ่มเหมือนเมื่อวานนะคะเพราะว่าเอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะแช่ตู้เย็นไว้ วิ กินยังไงใครใครชอบทานแบบนี้ มาทานด้วยกันนะคะ คนค่ะทุกคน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 กล้องก็ ไม่เห็นตรงนี้มากเลยนะคะนะคะเป็นคนชอบกินน้ำยาสอง สองน้ำยารวมกันนี่ค่ะขนมจีนชุดหนึ่งก็ยี่สิบบาทนะคะ เทไปเลยค่ะ เส้นนะคะเป็นคนชอบกินน้ำยาสอง สองน้ำยารวมกันนี่ค่ะขนมจีนชุดหนึ่งก็ยี่สิบบาทนะคะ เทไปเลยค่ะ เส้นเย็นแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะผักอยู่นี่ ใส่ผักก่อน ทำไมถึงต้องใส่ผักก่อนเพราะว่า เดี๋ยวจะพาซิมเลยจ้ะทุกคนซิมก่อนซิมก่อน ใครชอบทานอ่าสองน้ำยาเหมือนคุณลุงบ้างเปิดปะนะคะ คำที่สอง วิไม่มีผักต้องเอาผักใส่ด้วย ชอบกินผักอันนี้มากทุกคนผักนี้ ซื้อ ไปถึงตลาดก็ซื้อซื้อซื้อพอตอนหิวเนาะพอกินแล้วเส้นมันไม่นุ่มเหมือนเมื่อวานนะคะเพราะว่าเอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะแช่ตู้เย็นไว้ วิ กินยังไง นะคะทุกคนวันนี้มี อ่าขนมจีนค่ะคุณจะพากินขนมจีนนะคะ นี่ ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานใครชอบทานมาทานด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะก็แกะไอ้มัดดีดีมัดแน่นๆนะคะถูกใจเลยเลยได้เจอใส่น้ำยากะทิลงไปด้วยใส่แบบว่า นี่ค่ะทุกคนรวมเสร็จสับ กินยังไงก็ได้ค่ะจะเดี๋ยวก็รู้ว่าจะท้องเสียไหม <laughs> อาหารเช้าซื้อมาเมื่อวานนะคะแต่ว่าไม่ได้กินเนาะ ซื้อตอนหิวซื้อตอนหิวเก็บซื้อ อาหารเช้าซื้อมาเมื่อวานนะคะแต่ว่าไม่ได้กินเนาะ ซื้อตอนหิวซื้อตอนหิวเก็บซื้อคนไม่ได้กินนะคะ น้ำยาป่า น้ำยาป่านะคะอร่อยอร่อย แล้วเราก็มีน้ำยากะทิปนค่ะขอน้องเข้ามานะเส้นมันไม่นุ่มเหมือนเมื่อวานนะคะเพราะว่าเอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะแช่ตู้เย็นไว้ วิ กินยังไงนะคะเป็นคนชอบกินน้ำยาสอง สองน้ำยารวมกันนี่ค่ะขนมจีนชุดหนึ่งก็ยี่สิบบาทนะคะ เทไปเลยค่ะ เส้นกินได้อย่างเดียวค่ะอีกนึงก็เหลือ ก็เลยเอามากินเช้านี้นะคะเดี๋ยวคุณลุงชิมให้ดูนะคะทุกคนอุ้ยมีลูกชิ้นได้ลูกชิ้นมาลูกหนึ่งนะคะนี่ ใส่น้ำยาทีหลังมันจะได้โรยผักลงไปด้วยค่ะทุกคนโรยผักลงไปด้วยเนาะ ชอบใครใครชอบทานแบบนี้ มาทานด้วยกันนะคะ คนค่ะทุกคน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 กล้องก็ ไม่เห็นตรงนี้มากเลยนะคะนะคะเป็นคนชอบกินน้ำยาสอง สองน้ำยารวมกันนี่ค่ะขนมจีนชุดหนึ่งก็ยี่สิบบาทนะคะ เทไปเลยค่ะ เส้นน้ำยาเยอะๆยิ่งอร่อยนะคะทุกคน ใส่ลงไปค่ะ รีมิกรีมิกน้ำยาค่ะคลิปนี้เป็นการรีมิกน้ำยา ใครใครชอบทานแบบนี้ มาทานด้วยกันนะคะ คนค่ะทุกคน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 กล้องก็ ไม่เห็นตรงนี้มากเลยนะคะขออนุญาตชิมก่อนนะคะ อืม อร่อยค่ะทุกคนแต่ว่า เส้นมันดีมิกสองน้ำยาน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิรวมกันเอาไว้ที่ก่อนนะคะบ๊ายบาย เย็นแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะผักอยู่นี่ ใส่ผักก่อน ทำไมถึงต้องใส่ผักก่อนเพราะว่า นะคะหมดเวลา หมดเวลาของเราแล้วค่ะสามนาทีแล้ว อืม อร่อยมากค่ะขนมจีนใส่น้ำยากะทิลงไปด้วยใส่แบบว่า นี่ค่ะทุกคนรวมเสร็จสับ กินยังไงก็ได้ค่ะจะเดี๋ยวก็รู้ว่าจะท้องเสียไหม <laughs> เดี๋ยวจะพาซิมด้วยจ้ะทุกคนซิมก่อนซิมก่อน ใครชอบทานอ่าสองน้ำยาเหมือนคุณลุงบ้าง นะคะทุกคนวันนี้มี อ่าขนมจีนค่ะคุณลุงจะพากินขนมจีนนะคะ นี่ ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานใส่น้ำยาทีหลังมันจะได้โรยผักลงไปด้วยค่ะทุกคนโรยผักลงไปด้วยเนาะ ชอบกินสองน้ำยา เอาง่ายๆหลายใจค่ะ รักพี่เสียดายน้องนี่ค่ะใส่ลงไปเลย นี่ค่ะน้ำยาป่าเนาะ น้ำยาเยอะๆยิ่งอร่อยนะคะทุกคน ใส่ลงไปค่ะ รีมิกรีมิกน้ำยาค่ะคลิปนี้เป็นการรีมิกน้ำยา กินได้อย่างเดียวค่ะอีกนึงก็เหลือ ก็เลยเอามากินเช้านี้นะคะเดี๋ยวคุณลุงชิมให้ดูนะคะทุกคนอุ้ยมีลูกชิ้นได้ลูกชิ้นมาลูกหนึ่งนะคะนี่ เปิดปะนะคะ คำที่สอง วิไม่มีผักต้องเอาผักใส่ด้วย ชอบกินผักอันนี้มากทุกคนผักนี้ ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ อืม อร่อยค่ะทุกคนแต่ว่า เส้นมัน เดี๋ยวจะพาซิมเลยจ้ะทุกคนซิมก่อนซิมก่อน ใครชอบทานอ่าสองน้ำยาเหมือนคุณลุงบ้างนี่ค่ะกะทิ ไปขอคุณครูเบ้นมานะคะ เย็นแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะผักอยู่นี่ ใส่ผักก่อน ทำไมถึงต้องใส่ผักก่อนเพราะว่า ใส่น้ำยาทีหลังมันจะได้โรยผักลงไปด้วยนะคะทุกคนโรยผักลงไปด้วยเนาะ ชอบซื้อ ไปถึงตลาดก็ซื้อซื้อซื้อพอตอนหิวเนาะพอกินแล้วผมขยับกล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่ะแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนจะกินข้าวนะคะ อึ๊บ นิดนึงค่ะทุกคนนิดนึง เดี๋ยวจะพาซิมเลยจ้ะทุกคนซิมก่อนซิมก่อน ใครชอบทานอ่าสองน้ำยาเหมือนคุณลุงบ้าง อาหารเช้าซื้อมาเมื่อวานนะคะแต่ว่าไม่ได้กินเนาะ ซื้อตอนหิวซื้อตอนหิวเก็บซื้อคนไม่ได้กินนะคะ น้ำยาป่า น้ำยาป่านะคะอร่อยอร่อย แล้วเราก็มีน้ำยากะทิปนค่ะขอน้องเข้ามานะขยับกล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่ะแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนจะกินข้าวนะคะ อึ๊บ นิดนึงค่ะทุกคนนิดนะคะหมดเวลา หมดเวลาของเราแล้วค่ะสามนาทีแล้ว อืม อร่อยมากค่ะน้ำจิ้มกินสองน้ำยา เอาง่ายๆหลายใจค่ะ รักพี่เสียดายน้องนี่ค่ะใส่ลงไปเลย นี่ค่ะน้ำยาป่าเนาะ ซื้อ ไปถึงตลาดก็ซื้อซื้อซื้อพอตอนหิวเนาะพอกินแล้ว เดี๋ยวจะพาซิมเลยจ้ะทุกคนซิมก่อนซิมก่อน ใครชอบทานอ่าสองน้ำยาเหมือนคุณลุงบ้างน้ำยาเยอะๆยิ่งอร่อยนะคะทุกคน ใส่ลงไปค่ะ รีมิก รีมิกน้ำยาค่ะคลิปนี้เป็นการรีมิกน้ำยา เส้นมันไม่นุ่มเหมือนเมื่อวานนะคะเพราะว่าเอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะแช่ตู้เย็นไว้ วิ กินยังไงนี่ค่ะกะทิ ไปขอคุณครูเบ้นมานะคะ รีมิกสองน้ำยาน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิรวมกันเอาไว้ที่ก่อนนะคะบ๊ายบาย มันกระเด็นเต็มหน้า ว่าแต่เด็กหน่อยเนาะ คนโตกินก็ยังซื้อ ไปถึงตลาดก็ซื้อซื้อซื้อพอตอนหิวเนาะพอกินแล้วเปิดปะนะคะ คำที่สอง วิไม่มีผักต้องเอาผักใส่ด้วย ชอบกินผักอันนี้มากทุกคนผักนี้ เย็นแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะผักอยู่นี่ ใส่ผักก่อน ทำไมถึงต้องใส่ผักก่อนเพราะว่า เรียกว่าอะไรนะลืมละ ย่ำกินกับลืมไปทั่วไปถีบเลยจ้ะทุกคน คำที่สองผ่านไปเอาสองคำพอนะคะทุกคนเนาะอิ่มแล้วใครใครชอบทานแบบนี้ มาทานด้วยกันนะคะ คนค่ะทุกคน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 กล้องก็ ไม่เห็นตรงนี้มากเลยนะคะใส่น้ำยาทีหลังมันจะได้โรยผักลงไปด้วยนะคะทุกคนโรยผักลงไปด้วยเนาะ ชอบเส้นมันไม่นุ่มเหมือนเมื่อวานนะคะเพราะว่าเอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะแช่ตู้เย็นไว้ อืม วิอุ้ย กินยังไงกินได้อย่างเดียวค่ะอีกนึงก็เหลือ ก็เลยเอามากินเช้านี้นะคะเดี๋ยวคุณลุงชิมให้ดูนะคะทุกคนอุ้ยมีลูกชิ้นได้ลูกชิ้นมาลูกหนึ่งนะคะนี่ เดี๋ยวจะพาซิมเลยจ้ะทุกคนซิมก่อนซิมก่อน ใครชอบทานอ่าสองน้ำยาเหมือนคุณลุงบ้างลุงขยับกล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่ะแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนจะกินข้าวนะคะ อึ๊บ นิดนึงค่ะทุกคนนิดนึงซื้อ ไปถึงตลาดก็ซื้อซื้อซื้อพอตอนหิวเนาะพอกินแล้วให้มันกระเด็นเต็มหน้า ว่าแต่เด็กหน่อยเนาะ คนโตกินก็ยังเลยมัดแก้มัด